สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะเจเปิ้ลสายฮาก็มาถึงบ้านลุงพลนะคะ ได้สักพักหนึ่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยพ้อเด็กน้อยมาอีหยังน้อนี่แตกวุ่นวุ่นวุ่นลงรถพี่น้องค่ะนี่ เป็นรถเดี๋ยวสัมภาษณ์เนี่ยค่ะ คุณพี่ พากันมาแต่ไสก็มีเด็กน้อยมาหลายคันแท้มาเฮ็ดอีหยังอะ
อ๋อพาเด็กน้อยมาทัศนศึกษาครับผม
โอ้พาเด็กน้อยมาทัศนศึกษาเอาขึ้นลงหม่องนี้
อ๋อมาพอดีแวะผ่านแล้วก็เลยแวะ
โอ้แวะมาเบิ่งบ้านลุงพล
อ่า
โอ้จ้า ทัศนศึกษาก็เลยแวะมาดูบ้านลุงพลนะคะเนาะกับมาจักคันค่ะนี่
สามพันครับผม
มาสามคันพี่น้องค่ะนี่มาจากไหนคะ
ดงหลวงครับผมอำเภอดงหลวงนะครับ
อำเภอดงหลวงเนาะค่ะเนาะมาสามคันมาจากอำเภอดงหลวงนะคะพี่น้องพุ่นแตกวุ่นๆไปแล้วพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ มาพี่น้องค่ะมาตามติดดูกันสิว่า เด็กนักเรียนเขามาดูบ้านลุงพลเขารู้สึกยังไงมั่งดูสิ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาตามมาดูค่ะ อ๋อนี่ค่ะก็เป็น แม่ค้านะคะ แม่ค้าขายของกันเนาะเด็กๆมาถึงโอ้ยพี่น้องคะมาหุ่มซื้อลูกชิ้นค่ะพี่น้องคะพุ่นน่ะ จ้ามาหุ่มซื้อลูกชิ้นนะคะพี่น้องนี่ สวัสดีค่ะ เจเปิ้ลสายฮาค่ะ พี่น้องค่ะ จะเป็นจำเสียงเขาได้เนาะเจ้าเนาะพี่หนูนาเฮ้อ โอ้ทักกันไปทักกันมาพี่น้องค่ะสิเหยียบกันอยู่จักหน่อยนี่เนาะ ลุงพลบ่อยู่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ ก็เป็นเด็กนะคะ พี่น้องค่ะเด็กก็พากันมาบ้านลุงพลนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลค่ะ เด็กหน่อยแตกวุ่นๆอยู่พี่น้องค่ะนี่ นี่พี่น้องค่ะนี่ เห็นยัง โอ้ยตายตายตายพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะ ไปดูซิไปดูซินี่ อ๋อนี่ก็เป็นหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านของพี่โอยหน้าร้านกาแฟของพี่กิพี่นิวค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็มีฝนตกปรอยๆหน่อยนะคะ พี่น้องค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศเนี่ยค่ะ ยามเช้าๆบรรยากาศยามเช้าก็ดูเด็กนะคะ เด็กนะนักเรียนมาลงบ้านลุงพลนะคะเนาะ เพิ่นกับพากันมาพี่น้องเอ้ยบนเนี่ยพุ่นน่ะแตกวุ่นๆปานหมดพี่น้องค่ะวุ่นๆอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นมาทัศนศึกษาเพิ่นเลยลงมาเบิ่งบ้านลุงพลพุ่นน่ะ เอ้ยมาฮอดก็มาเล่นของเล่นพี่น้องพุ่นน่ะ หมุนติ้ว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 อยู่พุ่นพี่น้องจะแม่นเฮ็ดอันมองให้เด็กน้อยเล่นมื้อนี้พุ่นเอ้ยเด็กน้อยมามีหม้องเล่นพร้อมพี่น้องขาพุ่นน่ะ ป้าพี่น้องขาพุ่นน่ะ โอ้เพิ่นพากันลังมาวุ่นๆมาเห็นเฮือนลุงพลบัดทีนี้ เออ รู้สึกยังไงคะเจอลุงพลไหมคะ
ไม่เจอครับ
ไม่เจอ เอาไม่เจอแล้วทำยังไงน่ะ ไหนหยุดสิหยุดก่อนให้ถาม ไหนเจอลุงพลป้าแตนหรือเปล่า
เจอครับเจอครับใช่ครับ
เจอครับ
เจอครับ
เจออยู่ป้าย
ครับ
<laughs> เป็นจังไดคะมาอีหยังกันคะนี่
พานักเรียนมาทัศนศึกษาครับ
โอ้พี่น้องคะขอนึกว่าข่อยถามฮอดนักเรียนบ่แม่นแล้วพี่น้องผิดแล้วผิดตัว <laughs> เอารายงานตัวเลยผู้ใดคะนี่
ครูโรงเรียนบ้านดงหลวงครับ
พี่น้องเอ้ยข่อยละนึกว่าเราเป็นนักน้อยนักเรียนเบิ่งเกียมเราตมอยู่สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
ครับ
บ่ได้แท้เป็นคุณครูพี่น้องค่ะไปสัมภาษณ์ผิดไปดึงแขนเพิ่นปันเล็กน้อยเลย
อันนี้เพจไหนครับนี่
เจ้เปิ้ลสายฮาค่ะ
โอ้จะเป็นสา
ดูช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยค่ะฝากช่องด้วยนะคะ
ผม
คุณครูค่ะคุณครูมาจากโรงเรียนไหนคะ
โรงเรียนบ้าน
บ้านดงหลวงครับ
ดงหลวง
จ้าโรงเรียนบ้านดงหลวงคุณครูค่ะอย่าลืมช่องเจเปิ้ลสายฮาเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยพี่น้องค่ะกด Subscribe นะพี่น้อง
ครับ
ป้าพี่น้องค่ะเห็นคุณครูก็นึกว่ามันเด็กน้อยนักเรียนเนาะ <laughs> ยังเป็นบ่าวอ่อนเนาะอยู่พี่น้องค่ะตอนเนาะอยู่โอ้ยเงิดไหลพุ่นน่ะ
ครูนาเด็ก
เพิ่นก็มาเบิ่งนักเรียนเพิ่นเนาะเพิ่นก็ย่างนำก้นนะพี่น้องดูแลนักเรียนเนี่ยค่ะพาเด็กน้อยมาทัศนศึกษาบ่ค่ะคุณขา
ครับทัศนศึกษา
แล้วก็ลงหาเบิ่งบ้านลุงพลเนาะ <laughs> ลงหาเบิ่งบ้านลุงพลบ่อยู่ จ้าดูบรรยากาศเนาะ
ก็จะขอถ่ายรูปกับลุงพลครับ
อ๋อว่าสิขอถ่ายรูปลุงพล ก็เลยบ่อยู่ก็เลยสิได้ถ่ายรูปอันเปล่าๆก่อนเนาะเพิ่นยืนอยู่ค่ะกับป้าแตนนะคะเนาะ
ลุงพลผมอยู่
จังมามือใหม่เนาะค่ะเนาะบัดนี้ลงไปโรงเรียนต่อเลยบอกกับคุณครูขา
ไปเดี๋ยวจะไปต่อที่อื่นอีกครับ
ไปที่อื่นอีก
ไป ตามไอ้
คำขวัญ
คำขวัญของไอ้
อำเภอดงหลวง
อำเภอดงหลวงครับ
อ๋อไปตามคำขวัญของอำเภอดงหลวงแม่นบ่ค่ะคำขวัญนี่อ่านได้บ่ค่ะอีหยังเนี่ย
ครับ <laughs> บ่ได้นะครับไม่ใช่ไอ้คนพื้นที่ครับ
อ๋อบ่แม่นคนพื้นที่ อันนี้นะติดใจคุณครูนี่ผู้นี้นะนึกว่ามันนักเรียนเนี่ยดึงแขนไว้พี่น้องค่ะเฮ็ดตุมุอยู่เบิ่งแหน่พุ่นโอ้ยคุณครูชื่อว่าจังไดนี่
ชื่อโทนี่ครับชื่อเล่น
ป๊าดพี่น้องค่ะคุณครูโทนี่คุณครูโทนี่ตุมุอยู่อันนี้คุณครูชื่อว่าหยังก่อนค่ะนี่
อาร์ตี้ครับ
อาร์ตี้ครับ
ฮะ
อาร์ตี้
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 ครับ
อะตกลงตั้งชื่อแบบว่าวัยรุ่นกันเบิดเลยคุณครูก็ได้นี่เทิง
ครับบอไอ้ลูกครึ่งครับ
ป๊าดนี่ลูกครึ่งลูกครึ่งอะไรคะ
ไอ้เป็นฝรั่งเศส
โอ้ฝรั่งเศสพี่น้องค่ะเพิ่นก็ออกไทยคักแท้
มาอยู่โดนครับ
<laughs> มาอยู่โดนบ่
เว้าได้เว้าลาวได้นิดนึง
แม่นบ่เว้าลาวได้นิดนึงแม่นบ่ค่ะโอ้ยพี่น้องค่ะมึงเนาะขนาดเว้าลาวได้นิดนึงนะพี่น้องค่ะ จ้าเจ้เปิ้ลสายฮาก็พามาดูบรรยากาศนะคะเนาะพี่น้องค่ะเพิ่นพากันห่มเนาะ ห่มเบิ่งหยังน้อยๆแตกวุ่นๆๆลงมาพี่น้องค่ะนี่ <coughs> โมสวัสดีค่ะฝากช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ
เจ๊เปิ้ลสายฮาภาษาไทย
จ้า <laughs> ภาษาไทยและภาษาอังกฤษต่อท้ายค่ะสวัสดีค่ะพออายแล้วก็เรียนใส่เรียนใส่อาย
สวัสดีครับบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับผม
โอ้ย
บูมน้อยร้อยเอ็ดบออูมอบูมบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับฝากช่องด้วยนะครับ
จ้าบูม จ้า จ้าฝากช่องด้วยนะคะอ๋อพี่น้องค่ะ
มาบอกกันดูเถอะ
ย่างต่ำกันเมิดเบื่อเว้นพี่น้องค่ะช่อง YouTube ฝากช่องกันอยู่เนี่ยพี่น้องค่ะจังไรก็อย่าลืมช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ จ้า ก็มีรถผ่านมาค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นหน้าบ้านลุงพลบรรยากาศตอนนี้นะคะ เด็กน้อยกำลังไหลลงมาแตกวืนๆพี่น้องค่ะลงมาเนาะมาเบิงอยากถ่ายรูปกับลุงพลแต่ลุงพลไม่อยู่ค่ะ ก็ถ่ายไปก่อนเนาะ เป็นบรรยากาศพี่น้องค่ะยามมื้อเช้าเนาะเป็นร้านขายเสื้อผ้า ตาเหมือนไปไหน
ขายบักตัว
ขายบักทั่ว
บักตัวบักกาบ
ใส่บักทั่ว
นี่แหละ
ป้าพี่น้องขาบักทั่วแม่
หาบละบาทหาบละ10 บาทครับ
โอ้ยหาบละ10 บาทแล้วแน่ๆนี่ได้ถุงอยู่ใส่มาแม่
บ่มีครับเพราะว่าเขา
เอา
รณรงค์บ่ให้ใส่ถุงครับ
โอ้ยข้อยก็เงิดเจ้าพี่น้องเอ้ยซื้อบักทั่วบ่มีถุงเฮ็ดจังไดบาดนี้ก็สิบ่หัวฮอดบักทั่วนี่บ่
ถือเอาครับถือเอาเน็บใส่ขี้แห่สองข้าง
พี่น้องเอ้ยเหน็บใส่ขี้แห่เพิ่นว่า เหน็บใส่ขี้แห่พี่น้องก็ละเงิดหลาย
เน็บใส่ขี้แห่ซื้อสองมันก็เน็บใส่สองข้างครับ
โอ้ยสองมาก็เหน็บใส่สองข้างเหน็บใส่ขี้แห่เอาว่านี่เงิดหลายเอาเงินซะก่อนแน่ฟ้าวไปไว้หลาย
บ่มาจังเอา
เอามาจังเอาจังไดหาบ่เห็นกันสิเอาเงินไปให้ยายบางอยู่นี่ เอาสองมัด พี่น้องบักทั่วก็งามงามของตาเหมือนพี่น้องเอาไปปลูกเองบ่นี่ โอ้เดี๋ยวนี้ใส่สองขี้แห่ซื้อ3แถม2บ่ได้บ่
บ่ได้ รู
ปาด รวบพี่น้องเอ้ยสาม
ปแต่บ่ทันได้ซื้อ
รวบแต่ว่าถ้าเราซื้อ3แถม2เพิ่นว่า เงิดหลาย
แสดงบ่พอมันบ่นี่
บ่พอได้ให้ไป10 บาท
ก็10 บาทก็สองอัน
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยให้เงินตาเหมือนบ่ครบ
แสดงว่าผู้เฒ่าอย่าโกง บ่เป็นหยังบ่เป็น มาละ10 บาทครับ
พี่ น้องให้เงินตาเหมือนไป10 บาทเอาบักตัวเพิ่นสองมัดเหน็บใส่ขี้แห่บ่พอ10 บาทเพิ่นว่าโอ้ยเงินหลาย
เพราะว่าเพิ่นว่าบ่ให้ใส่ถุงเพิ่นว่าอีตายุดเว้า
เอาจะทายข่อยดูเหน็บขี้แห่นี่เห็นขี้แห่บ่ข่อยเหน็บล่ะนี่
นี่เด้อครับเด้อเพราะเพิ่นเอาบักตัวน่ะบ่มีถุงใส่เพิ่น
เอามา
มาให้เพิ่นเหน็บขี้แห่ให้ไว้
ข่อยเงิดหลายพี่น้องให้ข่อยเหน็บขี้แห่วะนี่โอ้ยตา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 เหมือนเจ้า มาพี่น้อง นี่ก็เป็นตาเหมือนนะคะตาเหมือนเนาะสายฮา
อยู่ที่บ้านกกตูมครับ
สายฮาสายคำคมเยอะค่ะพี่น้องค่ะแห่งบ้านกกอกนะพี่น้องพวนได้เงินอะไรยัดเอายัดเอาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะแต่ว่าบ่ถุงใส่เขาได้พี่น้องเหน็บขี้แห่เอาเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
บาดนี้คนท้องสิเหน็บใส่เนาะบาททีนี้ <laughs> โอ้ย
ขอโทษหลายๆครับขอโทษหลายๆครับ
ตาเหมือน พวนขอตัวได้หลายเพิ่นว่า โอ้ยขายของบ่มีถุงเนาะเจ้านี่นี่รณรงค์พี่การว่ารณรงค์เพิ่นว่าเหน็บขี้แห่บ่เด้ นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านค้านะคะสวัสดีค่ะ จ้าจ้าสวัสดีเด้อค่ะเด้อยามเช้าๆเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้ากระเบื้องบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ นี่ก็ตาเหมือนค่ะพี่น้องค่ะ ตาเหมือนตาเหมือนเนาะขี่มอเตอร์ไซค์นะพี่น้องเพิ่นก็ทำมาหากินพี่น้องไปหาเก็บบักถั่วมาเด้อพี่น้องเด้อพวกเนี้ยบักถั่วเต็มตะกร้าอยู่ ตาเหมือนจะฟ้าวไปหลายเบิ่งดูพุ่นน่ะป้าพี่น้องค่ะตาเหมือนยิ้มหวานๆหน่อยนะ
ยิ้มได้แขวบ่มีย่านเพิ่นอยากอาย
<laughs> โอ้ย
จะถ่ายหลายเดี๋ยวลูกหลานข่อยเห็นเขาสิหัวควัน
<laughs> ไปแล้วซิงแล้วบัดนี้
ลูกหลานข่อยแห้งหลาย
เออหาขายแล้วหาขายบักถั่ว
เฮ้อ
เอ้า